ครับ อ่า ต่อไป มารู้เรื่องการซื้อขายอนุพันธ์นะครับ เราอาจจะต้องสลับซ้ายมือนี่ครับข้างล่างก่อนครับ มาเป็นฟังก์ชันของอนุพันธ์ก็จะมีให้เราเล่นอีก ห้า ล้านครับ วงเงินจะแยกกันนะครับ อนุพันธ์ก็คือตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับ ที่เราเห็นข้างล่างนี้จะขึ้นต้นด้วย เอส ห้าสิบ ก็คือเราเล่นดัชนี ต่างๆนะครับ เอส ห้าสิบ เอช เดี๋ยวท่านจะได้รู้ในตอนเรียนนะครับผม ว่า เอช เอ็ม ยู แซด เนี่ย หรือว่าตัวอักษรอื่นๆเนี่ยหมายความว่ายังไง การซื้อขายอนุพันธ์เนี่ยแตกต่างกับหุ้นก็คือท่านสามารถขายได้ก่อนซื้ออ่ะเดี๋ยวผมขอลงใน Favorite สอง นะครับ เอส ห้าสิบ H H ก็คือซีรีส์ที่ใกล้ที่สุดในตอนนี้นะครับ volume ก็จะหนาแน่นครับ สอง สาม contract สิบ contract อันนี้เราเรียกเป็น contract นะครับ contract หนึ่งหรือว่าหนึ่งสัญญาเนี่ยก็ประมาณสองร้อยบาทต่อ step นะครับต่อหนึ่งจุดนะครับผม step การขึ้นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นตามที่เห็นนะครับ bid offer นี่นะครับผม สมมุติเรามองว่า คืออนุพันธ์แทงขึ้นกับแทงลงแค่นั้นเองครับสมมุติเรามองว่าเฮ้ยตลาดเนี่ยน่าจะลงนะ ปัจจัยไม่ดี อ่าบ่ายนี้ราคาน้ำมันอาจจะลงหรือว่าผลประกอบการบริษัทในที่กำลังจะประกาศออกมานี้ไม่น่าจะดีเราแทงลงสั้นๆผมก็สามารถขายดัชนีได้เลย หนึ่งแปดหนึ่งสามจุดแปด ผมเอา แปดหนึ่งสามจุดเจ็ด เลยก็ได้ครับ เพราะว่าผมอาจจะต้องการ เยอะ อ๋อนี่คือช่อง volume นะครับสมมุติเอา ทั้งหมดหนึ่งร้อย contract แล้วกันฮะ แปดหนึ่งสาม จุดเจ็ด ด้วยการที่เขาเป็น ระบบจำลองนะครับการใส่ลงไปเนี่ยเราเห็นมีหกอันใช่ไหม มันก็จะ สามารถทำให้เรา match ได้หนึ่งร้อยเต็มครับทั้งที่เขาวางอยู่แค่แค่ไม่กี่สัญญานะครับเมื่อกี้ฮะ นะครับเท่ากับเราทำการขาย แปดหนึ่งสามจุดเจ็ด ไปแล้วที่หนึ่งร้อย contract match ทั้งหมดหนึ่งร้อย contract นะครับไปดูที่ portfolio เรากัน แหมตอนนี้เราติดลบอยู่ครับเพราะว่าตลาดดันขึ้นมา แปดร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง ครับ เท่ากับเรามีขาดทุนอยู่ประมาณสี่ point แล้วขาดทุนเรื่อยๆแล้วครับเห็นไหมฮะ อ่าแค่นั้นเองครับ และถ้าเกิดเราต้องการปิด position ล่ะหมายถึงว่าการขายทิ้งเนี่ยทำยังไง เมื่อกี้ผมลืมให้ท่านดูคำว่า Open กับ Close นะครับ สมมุติตอนนี้เราเท่ากับเราเปิดสัญญาไว้ที่ซีรีส์นี้ เอส ห้า ศูนย์ เอช หนึ่ง เอช หนึ่งหก นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการขายออก เราก็ไปทำตรงกันข้ามครับ เมื่อกี้เราขายไว้เราซื้อ ครับ แต่อย่าลืมกดเป็น Close Position นะครับ หมายถึงว่าถ้าซีรีส์นี้คุณเปิดไว้แล้วเนี่ย คุณต้องทำการตรงกันข้ามก็คือ ขายไว้ก็ซื้อกลับแล้วปิด Position ถ้าเกิด เราใส่ Volume ไป สมมุติผมต้องการปิดแค่ ห้าสิบ พอ อ่ายังไม่ปิดหมดนะ เก็บไว้ลุ้นนิดนึง แปดหนึ่ง ห้า เราก็คลิกเข้าไป แปดหนึ่งห้า ใส่พินครับ หกตัว กดปึ้ง เรียบร้อยก็แมทไป ห้าสิบ คอนแทค ผมก็รับรู้ขาดทุนไป แปดพัน บาทแป๊บเดียวเลยครับ นะครับ แล้วก็ยังมี Unrealized ก็คือที่ยังไม่รับรู้ในพอร์ตอีก เจ็ดพัน แปดพัน ก็ไหลไปเรื่อยๆตามเซ็ตที่ขึ้นไปนะครับผม อืม แต่ถ้าเรามองว่า เฮ้ย สงสัยตลาดไม่ลงแล้วเว้ย น่าจะขึ้น เราก็ทำการปิดหมดเลยดีกว่า เหลือห้าสิบใช่ไหม อ่า ทำยังไงนะครับ หนึ่ง ทำตรงกันข้าม สอง อย่าลืมโค้ด แล้วก็ดูซีรีส์ให้ดีนะครับ เอส ห้า ศูนย์ เอช หนึ่งหก หรือเปล่าที่เรามีใส่ไป ห้าสิบ ที่เหลือ ราคาเอามันเลยทุกราคา แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหก ไปเลย ใส่เผื่อไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้ได้เลย เราก็ใส่ที่แพงกว่า แต่เขาก็จะไปแมทในราคาตลาดให้เราอยู่ดี อันนี้เป็นการซ้อมไม่ใช่ของจริงนะฮะ ถ้าของจริงท่านต้องคิดหนักกว่านี้ก่อนจะทำการใดๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวเราโดนไปแล้วครับ หมื่นแปดพัน นี่แค่ร้อยคอนแทคนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเราต้องการเปิดอีก เรามองเอาขึ้นแล้ว อย่าลืมนะครับ เปิดใหม่ เราต้องมองขึ้น กดลอง สถานะเปิดใหม่ต้อง Open เท่านั้น อันนี้เราทบเลยครับ ห้าร้อย นะครับ เลือดเข้าตาแล้วฮะ แปดหนึ่งห้า สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ศูนย์ หก ตัว พืชเราจะได้ แปดหนึ่งสี่ มา เอ๊ะ แสดงว่าเราซื้อขายเยอะไปหน่อยฮะ อันน่าสองร้อยคอนได้ไหม โอเค เรียบร้อยเราได้มาในมือแล้วครับ แปดหนึ่งห้า ลงไป แปดหนึ่งสี่จุดเจ็ด นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับการเล่นฟิวเจอร์ ขึ้นลงเท่านั้น ถ้าเกิดเรามองลงไม่จำเป็นต้องมีหุ้นขายก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นเราจำเป็นต้องมีหุ้นก่อน ไม่นั้นเราขายไม่ได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำธุรกรรมของ เอส บี แอล หรือยืมหุ้นมาขายนะครับ เพราะงั้นการใช้ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็ประมาณเท่านี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใน ห้องเรียนครับ ท่านก็จะได้เรียนรู้ได้ละเอียดมากขึ้นครับผม ขอบคุณครับ